1 switch 3ทางไม่มีขิดสีดำ 2 สามารถทนกระแสไฟฟ้าได้16 แอมป์ 3 ใช้แรงดันไม่เกิน250 โวลต์ AC ต่ออัน 4 ต้องเป็นสายทองแดงแกนเดียว number 1 5 หรือถืง number 4 5 เหมาะกับ IEC 01 และสาย VAF เป็นต้น 6 ห้ามใส่กับสายทองแดงฝ่อยอเช่น VFF 7 จะมีหลายเลข0เป็นสัญลักษณ์สาย3ทาง 8 มีขัวเลข1และเลข3 9 จะต่อไปแค่วอเลข0หา1หรือ3ก็ได้ 10 เมื่อกดแค่วอเลข0หา1ก็จะไปแค่วอเลข3 11 เมื่อกดแค่วอเลข0หา3ก็จะไปแค่วอเลข1 12 จะนิยมต่อกับบันได 13 สายลายไปเลข0 14 แค่วอเลข1ตัวที่1ไปแค่วอเลข1ตัวที่2 15 แค่วอเลข3ตัวที่1ไปแค่วอเลข3ตัวที่2 16 แค่วอเลข0ใต้วอที่2ไป L1 ของหลอดไฟ 17 ต่อนิวตรอนจากหลอดไฟไปตู้